ประสบการณ์แปลกเรื่องหลงทางสวรรค์ ผมตื่นขึ้นมาคืนวันหนึ่ง จากการตื่นนั้นรู้สึกเหมือนมีคนมาปลุก เมื่อตื่นขึ้นจึงงงๆ เพราะไม่เห็นมีใครอยู่ในห้องนั้น และก็ไม่ได้ยินใครมาเรียกอีก รอบๆบริเวณเงียบสงัด เมื่อดูนาฬิกาเป็นเวลา 2:00 นั่งรออยู่ครู่หนึ่งไม่เห็นมีใครมาเรียกจึงนอนต่อ พอเคลิ้มๆก็ได้ยินเสียงคนเรียกเลยลุกขึ้นมาอีกก็เป็นเช่นเดิม บรรยากาศตอนนั้นเงียบสงัด หากมีคนเรียกจริงตื่นมาแล้วทำไมไม่มีคนพูดอะไรชวนให้สงสัยคิดไปว่าหูคงจะแว่วไปเองจิตคงยังไม่สงบ เคยได้ยินพระท่านบอกว่าก่อนจะนอนให้สวดคาถาโพธิบาทเมื่อนอนหลับจะได้เป็นสุขตื่นก็เป็นสุขไม่ฝันร้าย คิดจะสวดคาถาโพธิบาทดังกล่าวแต่มาคิดอีกทีการสวดคาถาโพธิบาทนี้เป็นการสวดไล่ภูตผีปีศาจ ภูตผีปีศาจที่อยู่โดยรอบต้องหนีห่างออกไปจากเราถึง10 โยชน์คือ 4,000 เส้นไกลถึง16 กิโลเมตร ในระยะ16 กิโลเมตรครอบคลุมพื้นที่ไปหลายหมู่บ้านหลายตำบลพื้นที่เหล่านี้ย่อมมีป่าช้าหลายแห่ง ภูตผีปีศาจที่ไม่มีส่วนรู้เห็นที่มาทำให้เดือดร้อนก็จะพลอยลำบากไปเปล่าๆเป็นบาปจึงละไม่คิดสวดคาถาโพธิบาท จากภายในบริเวณที่เงียบสงัดนั้นเกิดความคิดอย่างหนึ่งขึ้นมาอาจมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่มีส่วนทำให้ต้องตื่นขึ้นหรือต้องการความช่วยเหลืออะไร จึงคิดว่าการตื่นขึ้นอาจเกิดจากการนี้ก็ได้จึงนั่งสมาธิแผ่กุศลไปให้ อากาศเย็นกลางดึกทำให้จิตสงบลงได้อย่างรวดเร็วผ่านจากคณิกะสมาธิเข้าสู่อุปจารสมาธิได้ไม่นานนักภายในจิตคงคิดไปถึงเรื่องหรือใครมาทวงหนี้กรรมจึงบอกไปทางจิตว่า หากค้างหนี้กรรมแก่เจ้ากรรมนายเวรหรือสิ่งใดขอให้เกิดในนิมิตมาบอกให้ทราบจะได้ชดใช้หนี้กรรมนั้น เมื่อกำหนดลมหายใจไปเรื่อยๆรู้ว่าผ่านคณิกะสมาธิมาแล้วเพราะอารมณ์ฟุ้งซ่านเริ่มสงบสงบแล้วไม่ฟุ้งซ่านขึ้นมาอีก อาการปีติเริ่มเกิดแต่เป็นปีติเบื้องต้นนิ่งอยู่ครู่หนึ่งก็เกิดปีติเต็มที่ จนล่วงเข้าโอกันติกาปีติซึ่งเป็นปีติที่สาม คือรู้สึกว่าร่างกายคล้ายจะโยกไปมาจึงวางเฉยตัวเริ่มเบาเหมือนถ้าถูกลมพัดก็จะปลิวได้ จึงทราบว่าได้เข้าสู่ปีติที่สี่อันเป็นอุปเพงคาปิติ ตั้งจิตปกติอารมณ์ตั้งมั่นอยู่ในสมาธิไว้ให้เป็นผรณาปิติ จากการผ่านปิติมาตามลำดับผ่านมาตั้งแต่อุปจารสมาธิเบื้องต้นจึงส่งกระแสจิตบอกเจ้ากรรมนายเวรหรือวิญญาณใดมีความประสงค์สิ่งใดให้แจ้งมาให้รู้จะรอฟัง พยายามทำจิตให้นิ่งไม่เกิดจิตปรุงแต่งสิ่งที่ผ่านเข้ามาในสมาธิจะวางเฉยรักษาสมาธิให้ตั้งมั่นคงที่ไว้อย่างเดิม วิญญาณใดมีความเดือดร้อนหรือต้องการอะไรพร้อมที่จะรอให้ความช่วยเหลือเพื่อให้พ้นทุกข์อันกรรมใดที่เป็นอกุศลกรรม ด้วยรู้หรือไม่รู้หากมีผลกระทบแก่ผู้ใดก็ขออโหสิกรรมนั้นอย่าได้มีเวรต่อกันเลย สิ้นจากการส่งกระแสจิตได้มีแสงสว่างโตเท่าเมล็ดถั่วเขียวเป็นก้อนกลมสีเขียวใสเกิดขึ้นลอยผ่านไปมาแต่ไม่โตขึ้น ตั้งจิตสงบนิ่งเพื่อไม่ให้เคลื่อนจากสมาธิ ส่งสมาธิไว้ให้เป็นปกติแสงสว่างจากที่เห็นขยายโตขึ้นจนรู้สึกว่ารอบๆบริเวณสว่างไปด้วยสีเขียวสดใส แสงสว่างนั้นมองเห็นโดยรอบเป็นทุ่งหญ้ากว้างใหญ่มองสุดสายตา แต่เป็นป่าละเมาะมีต้นหญ้าสั้นๆคล้ายหญ้าในสนาม รู้สึกตัวเหมือนมายืนอยู่กลางทุ่งที่เวิ้งว้างตามลำพัง ท้องฟ้าเหมือนตอนเย็นจนพลบค่ำแสงแดดอ่อนๆสาดไปทั่วทุ่งกว้างเย็นตาเย็นกาย ขณะที่ยืนอยู่นั้นได้มีชายคนหนึ่งเดินเข้ามาทางด้านซ้ายมือบอกว่าอย่ายืนตรงนี้เพราะคนจะขึ้นมา ให้ถอยไปยืนข้างต้นไม้มองตามมือที่ชายผู้นั้นชี้จึงถอยห่างไปยืนอยู่ที่ใต้ต้นไม้ตามคำบอกเล่า แล้วหันมามองตรงที่อยู่เดิมว่าใครจะขึ้นมาที่นั่น ตรงนั้นเองมีรูโตขนาดคนขึ้นได้คิดในใจว่าดีว่าเมื่อมายืนทีแรกไม่ตกลงไปในรูเพราะไม่ได้สังเกตว่าที่นั่นมีรู เห็นคนขึ้นมาจากรู3 คนเป็นชายวัยกลางคนเมื่อขึ้นมาจากรูแล้วพากันเดินลับหายเข้าไปในป่าละเมาะข้างหน้า รู้สึกแปลกใจว่าทำไมต้นไม้ที่เข้าไปยืนอยู่นั้นลอยขึ้นสู่เบื้องสูงได้ กำลังลอยขึ้นไปเรื่อยๆอย่างช้าๆพร้อมด้วยดินรอบๆพุ่มก็ลอยตามไปด้วย จากการนี้ทำให้ผมที่ยืนอยู่ใต้ร่มไม้นี้ได้ลอยตามต้นไม้ขึ้นไป นิมิตในลักษณะนี้รู้สึกเหมือนเป็นของจริงช่วงนี้ลืมสมาธิหมดลืมว่าขณะนี้กำลังนั่งสมาธิ คิดว่ามาอยู่ในกลางทุ่งจริงๆและกำลังลอยตามต้นไม้ไป เมื่อต้นไม้ลอยขึ้นสูงประมาณเกือบถึงก้อนเมฆชั้นต่ำต้นไม้นั้นได้เลื่อนไปทางเบื้องหลังอย่างรวดเร็วคล้ายรถไฟวิ่งด้วยความสูงขนาดนี้ทำให้มองเห็นข้างหน้าได้ไกลสุดสายตา เลยจากทุ่งหญ้าไปไกลลิบๆข้างหน้า มองเห็นเต็มไปด้วยบ้านคนมากมายแสงแดดที่อ่อนๆในตอนแรกกลายเป็นแสงแดดจ้าเหมือนตอนกลางวัน ต้นไม้ลอยถอยห่างจากจุดเดิมมาไกลประมาณหลายสิบกิโลเมตรแล้วก็หยุดนิ่ง ต้นไม้หยุดนิ่งอยู่ครู่หนึ่งก็ค่อยๆลดลงต่ำถอยลงจนถึงท้องทุ่งอีกแห่งหนึ่งรู้สึกว่าเป็นท้องทุ่งที่ติดต่อกันกับท้องทุ่งที่ยืนอยู่ในตอนแรกแต่ห่างออกมามาก เมื่อต้นไม้หยุดนิ่งไม่ลอยไปไหนอีกจึงคิดในใจว่าจะกลับบ้านได้อย่างไรมาไกลถึงเพียงนี้เริ่มเกิดความกังวล หันหน้าไปดูทางขวามือเป็นเนินดินสูงคล้ายจะเป็นเชิงภูเขาทางซ้ายมือลาดเอียงเหมือนชายทะเลรู้สึกเหมือนถูกนำมาปล่อยทิ้ง มองไปรอบๆไม่มีบ้านคนอยู่ในบริเวณนั้นเลยหนทางก็ไม่มีมีแต่ป่าละเมาะ จึงเดินไปข้างหน้าเพื่อจะพบเส้นทางที่พอจะเดินกลับบ้านได้ ผ่านป่าละเมาะมาค่อนข้างจะไกลก็พบกับทุ่งกว้างมีโขดหินเป็นหย่อมๆกระจายอยู่ทั่วไปทั้งท้องทุ่ง ไกลออกไปลิบๆเห็นคนกลุ่มหนึ่งแยกย้ายกันหาเก็บอะไรตามโขดหินเหล่านั้นจึงเดินเข้าไปหาเพื่อจะถามถึงหนทางกลับบ้าน เดินมาได้ไม่ไกลมองไปทางขวามือเป็นตรอกมีต้นไม้ใหญ่บังทางที่จะเข้าไปในตรอกเกิดความสงสัยจึงเดินเข้าไปดูในตรอกนั้น ภายในตรอกมีก้อนหินใหญ่โตเท่าช้างเป็นก้อนกลมมีลักษณะเหมือนหินแกรนิตสีนวลผิวเกลี้ยงๆข้างๆหินก้อนนั้นเห็นชายคนหนึ่งยืนอยู่ จึงเดินเข้าไปหาเพื่อจะถามถึงทางที่จะเดินกลับบ้าน เมื่อชายคนนั้นได้ฟังจึงถามความเป็นมาว่ามาที่นี่ได้อย่างไรจึงเล่าความเป็นไปให้ฟังชายผู้นั้นฟังแล้วยิ้มยิ้ม พลางชี้ไปถามคนอีกคนหนึ่งที่กำลังเดินอยู่ข้างหน้า ก่อนที่จะเดินไปหาคนข้างหน้าได้หันไปดูคนที่บอกก็ไม่เห็นคนนั้นเสียแล้วไม่รู้ว่าหายไปไหน ยังไม่ทันที่จะเดินไปข้างหน้าก็ได้ยินคนที่ยืนอยู่ข้างหน้าที่จะเดินไปหานั้นร้องถามมาว่า นั่นใครมาที่นี่ได้อย่างไรลงไป กลับบ้านไม่ถูก ผมตอบแล้วมาที่นี่ได้อย่างไรชายผู้นั้นพูดด้วยกริยาดุดัน จึงเล่าความเป็นมาแต่แรกให้ฟังชายคนนั้นนิ่งอยู่ครู่หนึ่งก็กล่าวขึ้นว่าที่นี่เป็นสวรรค์ชั้นดาวดึงส์มนุษย์จะขึ้นมาเพ่นพ่านไม่ได้ จากคำบอกกล่าวนั้นทำให้ต้องมองหน้าผู้พูดผมมองหน้าเขาเขาก็มองมาเช่นกันด้วยการมองหน้ากันนี้ทำให้เห็นลักษณะใบหน้าของชายผู้นั้นถนัดเป็นคนวัยกลางคนใบหน้ารูปไข่ผิวดำแดง ไม่สวมเสื้อนุ่งผ้าโจงกระเบนเหมือนคนไทยสมัยก่อนมีผ้าโพกหัวไม่สวมรองเท้า เร็วเร็วลงไป ชายผู้นั้นบอกพร้อมกับเอื้อมมือมาผลักไหล่เบาๆไปทางไหนล่ะไปไม่ถูกผมบอก ทันใดนั้นได้มีชายคนหนึ่งพาเดินนำหน้าไปขณะที่เราเดินกันไปนั้น ชายผู้นั้นพาเดินไปตามป่าละเมาะลัดเลาะเลียบพุ่มไม้น้อยใหญ่มองดูตามทางที่ผ่านมา เห็นดอกไม้หลากสีขึ้นอยู่ตามข้างโขดหินสวยงามเหมือนมีคนมาปลูกไว้ ขึ้นมาที่นี่ได้อย่างไร ชายคนที่เดินนำทางถามอีกจึงได้เล่าให้ฟังเหมือนเล่าให้คนที่ถามครั้งแรกฟัง คนนั้นแหละนายทวาร เขาพูดพลางชี้มือไปทางคนที่บอกให้กลับ ไม่ทราบว่าที่นี่เป็นสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เขาอยู่กันอย่างไรผมถาม ยังไม่ได้รับคำตอบจากชายผู้นั้นสมาธิก็ถอนออก จึงรู้ว่าเรื่องราวที่ผ่านมานั้นเป็นนิมิตไม่ใช่เรื่องจริงจึงออกรู้สึกแปลกใจเพราะไม่เคยมีนิมิตอย่างนี้มาก่อน จะเป็นไปได้หรือที่นั่งสมาธิแล้วเกิดนิมิตขึ้นเช่นนี้ นิมิตที่เคยเห็นมีแต่นิมิตสั้นๆผ่านหน้าไปผ่านหน้ามาทำให้ตกใจกลัว ไม่เคยมีนิมิตเรื่องยาวๆอย่างนี้จะว่าจิตปรุงแต่งก็ไม่น่าจะถูกนักเนื่องจากไม่เคยคิดในลักษณะนี้มาก่อน ความนึกคิดหรือความทรงจำจึงไม่เกิดเป็นจิตปรุงแต่ง ถ้าเป็นนิมิตจริงออกจะรู้สึกเสียดายที่ไม่ได้ใช้ความพินิจพิจารณาดูบริเวณนั้นให้ละเอียดเพื่อให้ทราบถึงความเป็นอยู่ในสวรรค์ชั้นนี้ว่าเป็นเช่นไร เท่าที่พบเห็นมาก็เป็นเพียงท้องทุ่งที่เวิ้งว้างและมีโขดหินเป็นหย่อมๆมีคนเกร่ไปมาตามโขดหินเหล่านั้นเหมือนอยู่ใกล้เชิงภูเขานอกนั้นก็ไม่เห็นมีอะไร หากที่แห่งนั้นเป็นสวรรค์ชั้นดาวดึงส์จริงเมื่อนำมาเปรียบเทียบกับเมืองมนุษย์จะมีผลออกมาสองประการคือ 1. เมืองมนุษย์มีสิ่งปลูกสร้างที่ดีกว่าน่าอยู่กว่า สามารถแต่งบริเวณให้สวยงามอย่างไรก็ได้ 2. เมืองมนุษย์รกรุงรังมากกว่าถ้าจะว่าถึงความสกปรกเมืองมนุษย์เต็มไปด้วยสิ่งรกรุงรัง ด้านการแต่งตัวบางคนก็สะอาดบางคนก็สกปรกเสียดายที่เห็นคนในเมืองสวรรค์เพียงห่างๆไม่สามารถจะนำมาเปรียบเทียบกันได้ ส่วนที่พบกับคนสองคนในตอนนั้นการแต่งตัวก็สะอาดดีแต่ไม่สวมเสื้อกันทั้งสองคนส่วนพื้นที่สะอาดเหมือนเป็นสนามหญ้า พื้นที่แบบนี้เราสามารถทำให้เหมือนได้หากรู้จักการปรับปรุง เหตุการณ์ครั้งนั้นผ่านไปแล้วแต่ความฉงนสนเท่ก็คงเหลืออยู่ ยังไม่แน่ใจนักว่าจะเป็นนิมิตจริงในหนึ่งอาจจะเกิดจากการคิดคำนึงแต่เดิมๆจนลืมเรื่องราวไปแล้วกลับมาเป็นจิตปรุงแต่งเข้าก็น่าจะเป็นไปได้ สวรรค์นั้นเป็นเรื่องความรู้ที่สืบเนื่องมาจากลัทธิพราหมณ์และเชื่อมโยงมาถึงในศาสนาพุทธสืบต่อมาถึงปัจจุบัน การกล่าวถึงสวรรค์นั้นพญาลิไทยกษัตริย์แห่งกรุงสุโขทัยได้ทรงนิพนธ์ไว้โดยละเอียดในหนังสือไตรภูมิพระร่วง เมื่อนำมาเปรียบเทียบกับสิ่งที่นิมิตเกิด ทำให้เกิดความรู้ใหม่ๆขึ้นหลายประการ ความใฝ่ฝันของมนุษย์อยากขึ้นสวรรค์มีมาแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเมื่อความใฝ่ฝันนั้นมุ่งแต่จะไปสวรรค์อย่างเดียว หากไม่รู้จักปรับปรุงตัวเองและที่อยู่ให้ดีขึ้นแล้วแม้ได้ขึ้นไปสวรรค์จริงๆก็เหมือนกับที่เคยอยู่ในเมืองมนุษย์คงจะไม่ผิดกันเท่าใดนัก ความสุขหลายด้านที่คาดคะเนว่ามีอยู่ในสวรรค์นั้นความสุขประเภทนี้เราสามารถที่จะสรรหาได้ในเมืองมนุษย์อันได้จากความสุขที่เกิดจากบริเวณและสถานที่อยู่ ความสุขเกิดแต่การบริโภคอาหารความสุขอันเกิดแต่การไม่ได้รับความเบียดเบียนซึ่งกันและกัน ความสุขจากการวางเฉยเป็นอุเบกขาเมื่อทำได้ในลักษณะนี้ก็น่าพอใจ คงจะมีความสุขไม่แพ้ในสวรรค์ชั้นใด พระพุทธเจ้าสอนให้ตั้งอยู่ในสัมมาทิฏฐิเพื่อให้มนุษย์มีความสุขในปัจจุบันและมีความสุขในภายหน้า คำว่าภายหน้านั้นหมายถึงอนาคตทั้งใกล้และไกลคงจะไม่ได้หมายถึงภายหน้าหลังจากตายไปแล้วอย่างเดียว หลังจากนั่งสมาธิแล้วเกิดนิมิตมาเช่นนี้ต่อมานิมิตในลักษณะนี้ก็ไม่ได้เกิดขึ้นอีกจึงพอที่จะเกิดประโยชน์ให้รู้จักการสร้างความสุขที่เกิดขึ้นแก่ตน ทั้งในปัจจุบันและอนาคตไม่ต้องรอให้ความสุขบันดาลคอยขึ้นสวรรค์แต่ในขณะที่ตายแล้วเท่านั้น นี่คือผลที่ได้จากการนั่งสมาธิในครั้งนั้น